Let's go Let's go
ไปครับปิดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยกูคันจมูกว่ะแป๊บนึง
จะตายแล้วกูยิงอัดรัว
ปิดบนให้
มีข้างในข้างหลังหลังกล้องหลังกล้อง
โลอ่ะ
ตัวเดียวมึงทำถึงขนาดนี้เลยอ่ะ
ถ้ามันใช้บ่อยอะ
ทำขนาดนี้เพื่อตัวตัวเดียวงั้นเหรอเหี้ย
ตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
เป็นกูกูแคปกูแคปจอใส่กรอบทองแล้วครับเป็นฝั่งนู้น
อ้าวเหี้ย
มีปะ
มีมีมี
ไกอยู่กับกูไอ้เหี้ยกูหนีไปไม่ได้
ตัวนึงข้างบน โอเมน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันให้เม็ดเดียวเลยไอ้สัตว์
ตายตาย
ไปก็ไปต่อ
สกายสี่สิบ
อยู่นิ่งๆนี่โบ
โอ้ยเจมส์ลบสี่สิบอะไรวะ
มันกู้เลย
ไม่
ไอ้เหี้ย ยิงเหี้ยอะไรก็ลบสี่สิบ เอาละ <laughs> รู้ชะตากรรมเหมือนรู้ชะตากรรมไอ้เหี้ย
กูอย่างชอบเลย
สกายตอนแรกชื่อบีไม่รู้ไปไหนละ
เจมส์ reload นะ
ทำเป็นกูกูแบบกูปล่อยเมาส์เลยอะ
ไปไปไปโอ้ยโอ้ยเหี้ย โทษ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 กูตกใจ
No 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 no
ไอแตก
กูจะเลยไว้ให้แม่งตายเลยอะ
เฮ้ยกูโดนบอดกูโดนบอด
สวยปอนซ้ายกู ไหนแล้ววะ ก็อยู่รถไอ้สัตว์
เชี่ยมันหลอกกูงี้เลยแต่ไอ้เหี้ยสายกู
ก็ล่าสุดเต็มติ๊กเลยก็เลยบอกซ้าย
แห่พ่อมึงไงสัตว์ตายฟรีดอก
มัน warp ได้ไงมัน warp ได้เฮีย
เหี้ย
ก็มัน warp ได้อะ
แห่พ่อ โอ้ย
เอ้ย
แล้วกูทำไงอะมัน warp ได้อะให้กูพูดยังไงอะ
เรื่องเล่นโอดินสองตากู
แบนเหรอโดนแบนเนี่ย
เฮ้ยเล่นอีกตาหนึ่งเปล่ามีเหลืออยู่นะ
พ่อมึงตายเหี้ย ชักช้าเหี้ยปืนมันหนักมากมั้งไอ้เหี้ยไปฝึกใหม่
โอ้โหทำแล้วก็แขนมึงใหญ่มากอะ
มันได้เท่านี้แหละไอ้เหี้ยผ้าพันแผลจะปริอยู่แล้วเนี่ยแค่นี้ไอ้เหี้ยมึงเห็นแขนกูไหมเนี่ยมึงดูใกล้ๆได้เนี่ยผ้าพันแผลกูปริมาแล้วเนี่ย
เชื่อไหมว่าจะมีเด็กเหี้ยมาไอ้นั่น
ไอ้เหี้ย
อีกหน่อยมันฉีกออกมาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยบั๊กอีกแล้ว
กูเล็งบนนะ
มันกล้าโดดปะล่ะ
บีมา บีมาบีมา
ปิดไปจ้ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ปิดไหมจ้ามึงกล้าถามเหรอ
โอ้ย
ปิดสิโอ้โหโอ้โห
แล้วเขาตัวนึงตัวนึง
โอ้ยสโมกบังกล้องกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเอ้ย
ฮ่าฮ่า
One enemy remaining.
ลบห้าสองลบห้าสองลบห้าสองเกม
ซ้าย
กูตายแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตายหมดแล้วเนอะ
พกแบบผิดด้วย บีอีกรอบบีอีกรอบ แต่ได้ยินตัวหนึ่งนะ ไม่ตัวหนึ่งละ
เก็บ A เลยเก็บ A เลยถ้ามันไม่ถ้ามันไป B อะเก็บ A เก็บ A แล้วเก็บไปใช้
ปิดได้ไหม ปิดปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดเลยปิดเลย มันสโมกอย่างนี้แล้ว โอ้ยเฮ้ยใครเล่นเศษไว้สัตว์ขวางทางกู
กูเลยแหละ
อ๋อ น้องเดินไหมคะน้อง
ที่หนึ่ง ที่สองไม่มีสิทธิ์พูดที่หนึ่งเล่นอยู่
เช็คมิดเช็คมิด
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วปอเข้ามาแล้ว เดียเดียอย่าพูดแต่เล่นไอเดีย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โหพวกมึงเล่น skill เลย
One enemy remaining.
มันคือมันตี B ไม่ค่อยแตกอะมันก็เลยไม่ค่อยเข้า
เตรียมไปยืน A ไปไป กูเล่นช่วยแต้มเอง บีเงียบว่ะ ไอบีมีมีมีอยู่มีบีอยู่แต้มได้ยินอยู่
ไอ้เหี้ยนอกระยะกูกดใช้ไม่ได้
สวย
ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยมันออกซ้อนกันเนี่ย มึงรู้ไหมว่ากูจ่ายของหนักมากอะจนกูไม่มีตังค์ซื้อกูเพิ่งซื้อ Vandal เลยตาแรกเนี่ย
ไรสาระ
ต้องเสียตังค์กว่าสามร้อยในการ ซื้อเป็นตรงนี้
กูจะพยายามให้ฝั่งนู้นมันจ่าย skill ให้ได้มากที่สุดนะ
You want to play? Let's play.
ไปแล้ว
กูปิดเลย
ไปหวันแล้วว่ะเพื่อน
กูปิดเลยกูปิดเลยกูเก็บเลยกูเก็บเลยแล้วกัน
Joke's over! You're dead!
แต่แมปแต่แมป แต่ตายไอ้แต่ตายแต่โดนยัดทุกอย่างแล้ว นี่ไง
กูบอกแล้วกูชินเลย
การทำทุกอย่างเพื่อจ่าย skill ใช่ไอ้แต้มทำทุกอย่างเลยเว้ยจ่าย skill ทุกอย่างเลยเว้ย
กูทำมาทุกอย่างตลอดอะกูทำมาตลอดเลย
Spike planted.
ชิบหาย ไม่บอกเป็นไม่ตองละ ไปหวัดแล้วหนึ่ง เอากูปิดนะกูปิดนะกูปิดนะ
ไปเลย
ไอ้
โอ้โหมันยัดระเบิดใส่กูอ่ะกูมองไม่เห็นวะกูมองไม่เห็นวะ
เข้าเข้าเข้า
เยอะกู
กูมองไม่เห็นมา
สูดให้
มองเห็นปะ
กูมองไม่เห็น
สูดให้
rotate
rotate rotate เก็บปืนมันได้นะเว้ยปอนถอย ปอน
ไอพวกที่นี่มันคิดว่ากูจะตายเปล่า
อุ้ย rotate ก็ไอ้เหี้ยแล้ว
อ่ากูควรจะอยู่ยัง
แอบไว้แอบไว้
เจ็บเจ็บลบยี่ห้าลบยี่ห้าลบยี่ห้า
ไงดีไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวก็ผิด
เอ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 หนัก
ลาก่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เข้าไปแล้วปอนสวย
เฮ้ยหลังกูตัวนึง
เอ้ยมาเอ้ย
One mid one mid one mid one mid
อู้ไอ้เหี้ย
ตามสวยหมดแล้วหมดแล้วตาม
อยู่ด้านล่างอยู่ในไซส์สองตัว
แต่ลองหลังลองมิดหลัง
เจ็บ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 
ตามตามตามร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นปืนเป็นปืน
เจมร้อยหนึ่งแรดแรดร้อยหนึ่ง
อุ้ยอีกร้อยหนึ่ง
สุดท้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เกมร้อยหนึ่ง
ซ้ายเป็นฟินิกซ์
สุดท้ายสุดท้าย
ฟินิกซ์ก็เต็มเฮ้ย
หมดหมดหมด
อู้
ไว้
เฮ้ย
ชิ
เฮ้ย
อ้า
ชิ
อ้า
ไปไปเอล่ะ
ลงซ้าย
นั่นแหละ
อ้า
Defenders win. Of course we won. Charlie, don't insult my personality.
มันไม่เป็นง่ายอ่ะ
เฮ้ย นิ่ง
เรียบร้อย
ให้ให้ให้พูดไปคนแพ้มันพูดอะไรก็พูดได้ให้มันพูดไป จะเท่าไหร่ก็แพ้กูอยู่ดีจะเท่าไหร่ก็แพ้ดูสกอร์
ก็ยังไม่ได้ toxic ยังไม่ได้ toxic เลยอ่ะยังไม่ได้
ใครวะ
toxic เลยอ่ะ